สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมกับพอกันอีกคือเก่านะครับกับอ่า สินค้ามือสองนะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับ ประจำวันที่ อ่าวันที่เจ็ดนะครับ วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมวันนี้นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้นะครับผมกับสิมารีวิวนะครับผมอ่าเป็นมิกเซอร์นะครับผมเป็นมิกอนาล็อกนะครับผม ยี่ห้ออาเลนนะครับนี่ครับ เป็นยี่ห้ออาเลนนะครับ เลนอ่า ZED ยี่สิบสี่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นอ่ามิก สินค้ามือสองนะครับลูกค้า เป็นสินค้ามือสองแต่ว่าตัวเนี้ย บอกได้เลยนะครับ ว่าเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับ รับประกันนะครับว่าเป็นของแท้นะครับผมอาเลนแท้นะครับริมแดงนะครับผมตัวนี้นะครับผมผ่านการเช็คแล้วนะครับ ผมตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ปกติทุกช่องนะครับ ผมปกติทุกช่องนะครับใส่ได้ทุกช่องนะครับ ผมนี่นะครับ อาเลนแท้นะครับ ผมมีทั้งเบิดนะครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่ช่องนะครับลูกค้านะครับ มีกระเล่นตัวนี้ก็ยี่สิบสี่ช่องนะครับ มาพร้อมกล้อง rack นะครับนี่ครับกล้อง rack ก็สิเป็นกล้อง rack ใหม่นะครับ ด้านข้างก็สิเป็นหูจับ นี่นะครับ มีฝาปิดด้านให้ย่างดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้แถมให้นะครับ ผม ตัวนั้นที่แถมให้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเครื่องนะครับ เป็นอเลนแท้นะครับลูกค้านะครับ การรับประกันเลยนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับนี่ครับอเลนริมแดงนะครับ ผม เบื้องด้านนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ ผมอเลนนะครับ เสียงดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับซื้อไม่กับยูลูกค้ามันซื้อมาสามหมื่นกว่านะครับ ซื้อมาสามหมื่นกว่านะครับ ผมนี่นะครับด้านข้างอยู่ทางนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ ผมก็สิมีสายไฟนะครับสายสายไฟของแท้นะครับ แถมให้หนึ่งเส้นนะครับ ผมแล้วก็กล้อง rack นะครับ ผมพร้อมฝาปิดนะครับ ผมส่วนราคานะครับ พี่น้องนะครับ ราคาบัตรที่เนี่ยครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ตัวละ แปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ผมตัวละแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ผมสำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ทางไกลนะครับบ่สามารถมารับสินค้าได้นะครับ ทางร้านผมมีบริการจัดส่งให้นะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าบริการจัดส่งสามร้อยบาทนะครับ ผมเป็นแปดพันแปดร้อยบาทนะครับ แบบโอนเงินนะครับ ผมแปดพันแปดร้อยบาทนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ ส่งให้พี่ให้น้องในทั่วประเทศนะครับ ผมสำหรับช่องทางนะครับ การสั่งซื้อสินค้านะครับ ผมติดต่อผมในทางไหนนะครับ นี่เด้อครับเด้อนะครับ น้ำบัตรผมนะครับเออนี่โลโก้ร้านนะครับอ่าโทรเข้ามานะครับ ผมศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับผมศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับผมแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับลูกค้านะครับ อ่ะฝากไว้น้ำเนี่ยกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับอ่ามิกเซอร์มือสองนะครับอาเลนนะครับ ผมยี่สิบสี่ช่องนะครับ สภาพปกตินะครับสวยๆนะครับใส่งานปกติทุกช่องนะครับ แถมกล้อง rack ให้นะครับ ผมในราคา แปดพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งแบบโอนเงินนะครับนี่นะครับกะ ฝากร้านเครื่องเสียงร้านน้อยๆไว้น้ำอีกร้านหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับสำหรับร้านเบนออดิโอนะครับ ผมเป็นร้านของผมเองนะครับนี่ครับ ก็ มีสินค้านะครับ มากมายหลากหลายรายการนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหานะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากจะมาเยี่ยมชมร้านนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับ ผมร้านผมตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมนี่นะครับ เปิดทุกมื้อนะครับ ผมสอบเวลานะครับสองโมงเช้าฮอดหกโมงแลงนะครับนี่ครับสำหรับผู้ใดสิเข้ามา อ่าเยี่ยมชมเบิ่งเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองนะครับก็เชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีสินค้านะครับอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ผมนี่ครับ เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสวัสดีครับ